สวัสดีครับพวกผมเป็นตัวแทนมาจากวิทยาลัยเทคนิคเพชรบุรีนะครับ วันนี้จะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อเรื่องว่าชุดจุดหลอดฟลูออเรสเซนต์สองระบบครับ คณะผู้จัดทำนะครับ ได้แก่นางสาวณัฐยาอยู่ยืน นายชนะพัฒน์เริ่มสำลีและกับผมนายธนพัฒน์ศรีสมบูรณ์ครับ ครูที่ปรึกษานะครับ ครูสมศักดิ์ครูมยุรีแก้วพันธ์ครูนฤมลแสงอาทิตย์ และครูที่ปรึกษาพิเศษ ครูกิตินันท์ธานีรัตน์ความเป็นมาของการสร้างโครงงานนะครับ จากที่ได้ศึกษาข้อมูลมานะครับ ในเพชรบุรีเราเนี่ยมีจำนวนครัวเรือนที่ทำการประมงอยู่จำนวน 673 ราย โดยมีเรือประมงที่ใช้ทำการประกอบการนะครับจำนวน 1,400 ลำ โดยเรือประมงหนึ่งลำเนี่ยจะใช้หลอดฟลูออเรสเซนต์ขนาดต่างๆ อย่างน้อย 10-20 หลอด ตามท้องตลาดนะครับ ชุดจุดหลอดของ 40 วัตต์เนี่ยจะราคาอยู่ที่ 480 บาท 20 วัตต์จะราคาอยู่ที่ 220 บาท ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ชุดจุดหลอดตามท้องตลาดเนี่ยใช้ได้เฉพาะกับแบตเตอรี่ 12 โวลต์เท่านั้น แต่ไม่สามารถใช้กับไฟบ้าน 220 โวลต์ได้ และชุดจุดหลอดตามท้องตลาด จุดหลอดได้เพียงขนาดเดียวครับ และสิ้นเปลืองพลังงานมากด้วยครับ แนวคิดในการสร้างโครงงานนะครับ พวกผมตั้งใจสร้างขึ้น เพื่อให้ชุดจุดหลอดของเราเนี่ยใช้ได้กับไฟฟ้ากระแสสลับ 220 โวลต์ และไฟฟ้ากระแสตรง 12 โวลต์ นอกจากนี้ยังใช้ได้กับหลอด 20 วัตต์ และ 40 วัตต์ ในตัวเดียวกันอีกด้วยครับ นี่คือวงจรที่เราจะนำไปสร้างชุดจุดหลอดฟลูออเรสเซนต์นะครับ โดยประสิทธิภาพของชุดจุดหลอดเนี่ยจะอยู่ที่การทำงานของขดลวด L3 คือตรงนี้ครับ
วัตถุประสงค์ในการศึกษาค้นคว้าและสมมติฐานมี 2 ประการ ประการแรก เพื่อหาจำนวนรอบที่เหมาะสมของขดลวด L3 โดยมีสมมติฐานคือจำนวนรอบที่ต่างกันจะทำให้เกิดแรงดันไฟฟ้าและกระแสไฟฟ้าที่แตกต่างกัน โดยมีตัวแปรต้นคือจำนวนรอบของขดลวด L3 ตัวแปรตาม แรงดันและกระแสไฟฟ้าที่ผลิตได้ และตัวแปรควบคุมความสูงของขดลวดและเบอร์ของขดลวดต้องเป็นเบอร์เดียวกัน ขั้นตอนการพิสูจน์สมมติฐานที่ 1 พันขดลวด L3 ลงด้วยลวดเบอร์ 32 SWG เริ่มจาก 10 รอบจนถึง 40 รอบ โดยเพิ่มขึ้นครั้งละ 5 รอบ ต่อหม้อแปลงเข้ากับวงจรทดสอบการทำงาน วัดแรงดันและกระแสไฟฟ้าที่ได้ นำค่าที่ได้มาวิเคราะห์และหาจำนวนรอบ ผลการเปรียบเทียบแรงดันและกระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำ ที่จำนวน 25 รอบ แรงดันไฟฟ้าสูงสุด 230 โวลต์ และกระแสไฟฟ้าต่ำสุด 1.5 แอมแปร์ สรุปได้ว่าที่จำนวน 25 รอบ แรงดันไฟฟ้าและกระแสไฟฟ้าที่เกิดขึ้นทำให้ชุดจุดหลอดมีประสิทธิภาพสูงที่สุด การสร้างชุดจุดหลอดฟลูออเรสเซนต์ 2 ระบบ พันขดลวด L3 ของหม้อแปลงที่ 25 รอบบนหม้อแปลงแบบ EI ประกอบวงจร RLC ประกอบอุปกรณ์ลงบนกล่อง และทดสอบการทำงาน นี่คือรูปชุดจุดหลอดฟลูออเรสเซนต์ที่พวกเราทำเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ
วัตถุประสงค์ของการศึกษาและสมมติฐานประการที่ 2 เพื่อเปรียบเทียบการประหยัดพลังงาน เพื่อเปรียบเทียบการประหยัดพลังงานของชุดจุดหลอดทั้งสองชนิด โดยมีสมมติฐานว่าชุดจุดหลอดทั้งสองชนิดจะใช้พลังงานไฟฟ้าที่แตกต่างกัน ตัวแปรต้นคือชุดจุดหลอดทั้งสองชนิด ตัวแปรตามคือกระแสไฟฟ้าที่อ่านได้จากเครื่องวัด ตัวแปรควบคุมคือเครื่องวัดไฟฟ้าต้องเป็นตัวเดียวกันและทดลองในสภาพแวดล้อมเดียวกันค่ะ ขั้นตอนการพิสูจน์สมมติฐาน ต่อวงจรกับหลอดขนาด 20 วัตต์และ 40 วัตต์ ให้ติด จากนั้นวัดค่ากระแสไฟฟ้าตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา โดยบันทึกค่าทุกๆ 1 ชั่วโมง นำค่ากระแสไฟฟ้าที่ได้มาหาค่าเฉลี่ยและวิเคราะห์ผลเปรียบเทียบกันค่ะ ผลการเปรียบเทียบการประหยัดพลังงานไฟฟ้าสำหรับหลอดขนาด 20 วัตต์ จากกราฟเราจะเห็นได้ว่าชุดจุดหลอดที่เราสร้างขึ้นใช้กระแสน้อยกว่า 0.76 แอมแปร์ หรือประหยัดพลังงานได้มากกว่า 42.47% ค่ะ ผลการเปรียบเทียบการประหยัดพลังงานไฟฟ้าสำหรับหลอดขนาด 40 วัตต์ จากกราฟเราจะเห็นได้ว่าชุดจุดหลอดที่พวกเราสร้างขึ้นใช้กระแสน้อยกว่า 2.44 แอมแปร์ หรือประหยัดพลังงานได้มากกว่า 60.94% ค่ะ ประโยชน์ที่ได้จากโครงงานที่เราสร้างขึ้นนะคะ คือชุดจุดหลอดฟลูออเรสเซนต์เนี่ยสามารถจุดหลอดได้ทั้งขนาด 20 วัตต์และ 40 วัตต์ในตัวเดียวกัน สามารถใช้กับแบตเตอรี่ 12 โวลต์ได้ และใช้กับไฟบ้าน 220 โวลต์ได้ ลดค่าใช้จ่ายในการชาร์จแบตเตอรี่ สามารถใช้กับระบบโซลาร์เซลล์ได้ด้วยค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ